ลูกนอกไส้แท้ๆมึงเห็นขี้ดีกว่าไส้แม่เปรต แม่อย่างมึงไม่ควรอยู่ให้หนักโลกมึงตายหาเสียเถอะอีลำพึง
อย่าฆ่าแม่ อย่าทำแม่ลูกเออบอกเลยอย่าฆ่าแม่ลูก แม่ไม่เสียดายชีวิต แต่แม่ไม่ต้องการให้มึงต้องอนันตริยกรรมลูก มึงเจตงตกมาเวทีนรกคุ้มลึก นรกคุ้มนี้อยู่ใต้แสงเทวทัตลูก บุรุษที่ต้องอนันตริยกรรมสี่อนันตริยกรรมห้า ประตูสวรรค์ปิดสนิท หนึ่งปีตุขาด ฆ่าพ่อ มาตุขาดฆ่าแม่ ยังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้โลหิตจตุมา ฆ่าพระอรหันต์ ทำลายส้มให้แตกแยก นี่ก็เรียกอนันตริยกรรมห้าลูกมึงอย่าทำลูกเออ นรกคุ้มนี้ไม่ได้พุทธไม่ได้เกิดลึกที่สุดก็เรียกมหาเวทีอยู่ใต้แท่งเทวทัต แท่งเทวทัตไม่ว่าจะปลงพระชนชีพองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กลิ่นก้อนหินไม่ว่าจะเด็ดชีพระพุทธองค์ด้วยบารมีทำให้หินแตกกระจาย ตอนนิ้วพระบาทของพระองค์เพียงห่อพระโลหิต ที่เรียกว่าโลหิตจตุมา แท่งเทวทัตตกอยู่ในเวที องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิพพานไปแล้วสองพันห้าร้อยห้าสิบเลือปี แท่งเทวทัต ยังไม่ได้พบได้เกิดเลยลูก ทีนี้จะมึงฆ่าแม่ เขาเรียกมาหาเวทีคุ้มนี้อยู่ใต้แท่นเทวทัต ลึกไปว่านั้นเลยลูก นรกขุมนี้ไม่มีเสียงไม่มีแสงมืดสนิท เกิดดับเกิดดับรอยกับรอยคำ แม่ไม่ต้องการให้มึงต้องงานนั้นไปเรียกคำ อย่าทำอย่าฆ่าแม่ น้องเอ้ย แม่ไม่ได้ทวงบุญคุณ แต่แม่เล่าให้มึงฟัง พอมึงตายตั้งแต่มึงยังไม่ได้คู่ แม่ไม่เลี้ยงลูก อยู่เรือนรายรู้ว่ามันนอนคูนา คืนในความตก แม่อุ้มมึงไว้กับอก แม่เอาลังรับน้ำฝน แม่ทนหน้าไว้ลูกอุ้ม ข้าแม่ทั้งสองข้าง เป็นทั้งห้องน้ำและห้องส้วม เวลาแม่ ที่อาบน้ำให้มึง แม่นั่งและแม่สึกข้าไปหน้า จับมึงนอนบนขาแม่ และแม่วักน้ำล้างมือ เวลามึงมีขี้ แม่จับมึงนั่งบนขาแม่ทั้งสองขา มึงขี้ใส่ขาแม่ลูก ก็ว่าแม่เลี้ยงลูกคน ต้องกินขี้ลูก ที่ติดมือติดตีน ก้อนโตเท่าไข่ไก่ ผู้หญิงคนไหนกินขี้มึงมั่งล่ะ มึงได้เมียสักขาวคนสิบคน เมียคนไหนมั่งยายน้องที่กินขี้ผัว มึงฟังแม่หนึ่ง มึงคิดได้แล้วลูกนะ ไม่ทำแม่ไม่ฆ่าแม่แล้วนะ ดีลูกเกิดไม่บาป หลักความจริงลูกที่ได้เป็นคุณศึก พระราชาไป แม่ไปตามลูกแต่งงานลูกนะ
แม่แม่แต่แต่มันทำได้ไม่กลัวบาป ยิ่งกว่า สัตว์เดรัจฉาน แม่ แม่ครับ แม่ที่คุณแม่ให้ไปแล้ว ช่วยกันคนห้าปีแม่อยู่ไหนแม่ครับ เมื่อสว่างขึ้นตะลึงจะไปหาแม่แม่หายไปซะแล้ว แม่ แม่ครับ
ไอ้มึง ไอ้เหลือหายตัวไปด้วย